สวัสดีครับ ขณะนี้เรากำลังเข้าสู่ช่วงเวลา การเล่าเรื่องราวตำนานชีวิต 77 ใน EP ที่ 4 เรามาฟังกันเรื่องเล่าที่เกิดขึ้น มาแสนนานในชีวิตของชิวปอ ในช่วงเวลาอายุ 17 ปี หลังจากที่ออกจากโรงเรียนและแบกข้าวสาร ก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้น เป็นอุบัติเหตุ จากการแบกข้าวสาร ขึ้นไปถึงกระสอบที่ 10 ก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง พลาดพลั้ง กำลังเหวี่ยงกระสอบที่ 10 ขึ้นไปบนสุดท้าย แต่พลาด ตกลงมา สะโพกกระแทกกับพื้นปูนซีเมนต์ ก็เลยทำให้ ต้องไปโรงพยาบาล หมอก็เอ็กซเรย์ ปรากฏว่ากระดูกเชิงคานร้าวประมาณ นิ้วกว่า ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะแบกข้าวสารต่อไปได้หรือของที่หนักมากๆตั้งแต่นั้นมา ชีวิตก็ยังต้องต่อสู้อดทนมีชีวิตอยู่ตามสภาพ ของลูกหลาน ในตระกูลที่มาอาศัยอยู่สมุทรสงครามแม่กลอง แม่กลองก็เป็น ชายทะเล ปากอ่าวออกไปก็หน่อยเดียว แล้วก็ มีงานใหม่ให้ทำ โดยเฉพาะอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ 3 ครั้ง ก็คือเป็นเอเย่นขายเหล้าแม่โขงกวางทองที่ร้านนี้ ก็จะต้องขับเรือ ให้กับ ผู้ที่ไปตรวจ เขาเรียกว่าปราบเหล้าเถื่อน ในสมัยนั้น ก็ใช้เรือเจโร่ หางยาว 6 ตอน เป็นเครื่องเจโร่ครับสมัยนั้นจำได้ว่าสีฟ้าเขาบอกว่าอย่างนั้น ก็ต้องขับออกไปตาม ชายทะเลต่างๆในซอยเข้าไปในคลองเล็กๆแล้วแต่ที่จะไป ก็ทำให้มีประสบการณ์ ในการขับเรือหางยาวถึง 6 ตอนเครื่องเจโร่สมัยนั้น หลายครั้ง ที่สตาร์ท เครื่องจะต้องใช้เชือกพันแล้วก็กระตุก ก็พลาดตีมือไปหลายครั้งโดยเชือก ก็เจ็บบ้างเป็นธรรมดา แล้วหลังจากนั้นก็เคยมีประสบการณ์ขับเรือเลียบชายฝั่งดูล่องน้ำ ทางที่จะออกไป ถึงเขตอำเภอบ้านแหลมเพชรบุรี ก็มีความชำนาญพอสมควร แต่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าน้ำมันหมด แล้วก็จอดเรือลอย ผู้ที่ใช้เรือลำนี้ ก็จอดอยู่ที่ ริมชายฝั่งทะเลนั่นแหละ แต่ปรากฏว่า น้ำมันหมด ก็ไปไหนไม่ได้ ก็ลอยตุ๊บเต้งตุ๊บเต้งอยู่กลาง ริมฝั่งทะเลนั้นนานแสนนานจนกว่าจะมีคนมา แล้วก็เติมน้ำมัน ช่วยเหลือ ตามเหตุการณ์ ก็ได้ไปรับผู้ที่ใช้บริการเรือ กลับเข้าแม่กลอง ครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ของช่วงหนึ่งของชีวิต แล้วก็ จากเรือ ลำนี้6ตอน ก็ได้ขับอยู่ช่วงต่อมากำลังมีเรือขนาดเล็กเขาเรียกว่าเรือ2ตอน ก็ใช้เครื่อง จะเป็นยี่ห้อโลเทคหรือไงเนี่ย ขับไปที่อัมพวา ไปไหนมาไหนโต้คลื่นได้โอ้สนุกสมัยนั้นจำได้ว่าสนุกเรือ2ตอนแบบนี้ วิ่ง ขับได้รวดเร็วมาก ต้องไปที่อัมพวานะบ่อยครั้ง เพราะว่า มี อยู่ตรงปากคลองอัมพวาซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่เป็นที่เก็บสต็อกเหล้าสาขาอัมพวา แล้วก็ตอนนั้นก็จำหน่ายเหล้าขาวด้วย เรือก็จะไปบรรทุกมาจากโรงงานราชบุรี ซึ่งเป็นโรงงานผลิตเหล้าขาว ก็จะต้องไปที่อัมพวานี้ประจำ แล้วก็ ทำให้มีความชำนาญเรือ2ตอนอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นชีวิตก็ยังไม่จบแค่นั้นในประสบการณ์ของชีวิต เขาเรียกว่าลูกผู้ชายต้องสู้ <laughs> ก็ดีครับคนเราต้องอดกลั้นอดทนต่อสู้ไม่มีอะไรที่ผ่านไม่ได้เมื่อเราสู้ ถ้าเราท้อแท้ก็คือยอมแพ้ หลังจากนั้น ญาติที่เอามาเลี้ยง เขาก็ทำก่อสร้าง ตั้งบริษัทก่อสร้างทำก่อสร้าง ก็เป็นโอกาสได้ไปทำงานก่อสร้าง ก็ หัดขับรถ กระบะ ในสมัยนั้นก็จะเป็น รถนิสสัน เครื่อง 1,300 สมัยนั้น รุ่นเก่ากึกนั่นแหละครับ ก็บรรทุก อุปกรณ์การก่อสร้างบ้าง ขับให้คนงานบ้าง จนกระทั่งขับรถเป็นในสมัยยุคอายุ 18 ปี 19 ปีประมาณนั้น ก็ทำให้มีความชำนาญ หลังจากนั้นก็ได้ขับรถดัมอีซูซุขนาดเล็กสมัยนั้น เป็นรถดำที่สามารถบรรทุกทรายบรรทุกหิน ไปเทในแหล่งก่อสร้างจุดต่างๆแล้วหลังจากนั้น ก็มีความชำนาญขึ้นในการขับรถ แล้วก็ได้ทำงานก่อสร้าง ทำทุกอย่างที่เขาทำ สมัยนั้นก็จำได้ว่า ตัวเราเองก็ได้ค่าแรง12 บาท เป็นค่าแรงรายวัน12 บาท ก็มีหน้าที่ ยกปูนเป็นกระถางเมื่อผสมเสร็จก็ไปเทตามงานก่อสร้างต่างๆโดยเฉพาะถนน คอนกรีต ก็ต้องใช้เครื่องสั่นเวลาเทลงไป ให้ ปูนที่เทลงไปมันแน่น ยกตะแกรงเหล็กขึ้นมาให้อยู่ตรงกลาง ก็จะอยู่ตรงจุดนั้น ค่าแรง12 บาท จากนั้น ก็มีความชำนาญมีความอดทน ตากแดดตากฝนตากลมใส่เสื้อแขนยาวเพราะมันร้อนใส่หมวกสาน ในสมัยนั้น แล้วก็ได้ ขยับขึ้นมาเป็น ค่าแรง22 บาทตอนที่ได้ไปผสมปูนอยู่หน้าโม่ ใส่หินใส่ทรายใส่น้ำใส่ปูนตามสัดส่วน ก็ได้ค่าแรงมากขึ้น หลังจากนั้น ผ่านไปอีกหลายงาน ก็มีความชำนาญมากขึ้น ก็ได้เป็นคนไปเฝ้าแคมป์ ที่เก็บวัตถุต่างๆไม่ว่าจะเป็นตะปูเป็นค้อนเป็นอุปกรณ์ต่างๆในการก่อสร้างเก็บเหล็กอยู่ตรงนั้น เป็นคนเฝ้าแคมป์ก็ไปนอนเฝ้าแคมป์ ก็ได้ค่าแรงเพิ่มขึ้น ความชำนาญก็เริ่มมี ด้วยการที่ลงมือทำอยู่ตลอดในทุกๆวันเป็นชีวิตประจำวัน ช่าง เขาก็ เอาแบบแปลนมาอ่านก็ไปศึกษาไปดูกับเขา จนกระทั่ง สามารถอ่านแปลนได้ในเบื้องต้นตามประสบการณ์เพราะดูทุกวันก็เข้าใจที่ช่างเขาอธิบายกัน ก็ทำให้เราเรียนรู้ พอเราเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ได้ ก็เปลี่ยนไปอีกหน้าที่การงาน ก็ได้เป็น หัวหน้า คนงานเมื่อถึงเวลาก็จะไปตรวจเอาสมุดให้เซ็นชื่อ ใครมาครึ่งวันมา ทั้งวัน ก็จะตรวจ2เวลา บางคนก็อาจจะเบี้ยวครึ่งวันไม่ทำ หรือหลบนอน ไม่สบายบ้างอะไรบ้างก็เป็นธรรมดา แล้วหลังจากนั้น ก็ต้องเดินตรวจงาน ตอนที่สร้างสะพานซ่อมสะพาน ที่เส้นทาง จากแม่กลองไปถึงอัมพวาไปถึงบางคนทีบางนกแฝก ตอนนั้นมีงบให้ ไปซ่อมสะพานเปลี่ยนไม้กระดานสะพานบ้าง เปลี่ยน ปูนคอสะพานที่พังบ้าง ก็ทำตลอดสายเส้นนั้น ก็ได้มีมอเตอร์ไซค์1คัน ตอนตรวจงานเพราะต้องเดินทางไกล มอเตอร์ไซค์นี้ก็เป็นของตัวเองนะครับสมัยนั้น เรื่องของเรื่องก็คือ มี ที่เทศบาลเขาขายบัตร เอารถมอเตอร์ไซค์เก่าที่ยังดีอยู่มาขายออกบัตรกัน ก็ปรากฏว่าเป็นซูซูกิของผู้ชายรุ่นเก่า ก็ได้ถูกรางวัลอีกก็ได้รถมอเตอร์ไซค์ก็เลยเอามาทำงาน ขับมอเตอร์ไซค์ตรวจงานน้ำมันบริษัทก็เติมให้ก็มีความชำนาญในการขี่มอเตอร์ไซค์ นั่นคือจังหวะชีวิตจังหวะหนึ่ง ที่เราจะต้องลงมือทำเพื่อชีวิตของตนเอง หน้าที่ก็คือหน้าที่แต่หน้าที่ต้องมีความอดทนอดกลั้นในทุกสิ่งของชีวิต หลังจากนั้น ก็ไปสร้างถนน ที่แถวลาดเป้งออกไป สุดสายก็จะเป็นแม่น้ำแม่กลองที่ ไหลผ่านมาเส้นนั้น ก็ไปสร้างสะพานทำถนน รู้สึกจำได้เขาบอกว่าประมาณ 3 กิโลกว่า จะต้องขุดดิน เลน ที่อยู่ในสวนมันเป็นสวนมะพร้าว ขึ้นมาแล้วก็ เอาทรายลงแล้วเอาดินลูกรังลงข้างบนอัดให้แน่น แล้วก็เทปูนซีเมนต์ แล้วก็มีการสร้างสะพาน หลายจุด เวลาน้ำลงกลางคืนถึงจะไปเท ฐานรากได้ตีหนึ่งเที่ยงคืนก็ต้องลงมือทำชีวิตก็เป็นเช่นนี้แหละครับของกรรมกรก่อสร้าง แล้วก็ สร้างจนกระทั่งเสร็จก็ใช้เวลา ปีกว่า ก็ได้เป็นหัวหน้าคนงานคอยเดินตรวจงาน ตรวจสเปค ตามที่ได้เรียนรู้การอ่านแบบก่อสร้าง กับหัวหน้าช่าง ซึ่งตอนมี2 คน เขาบอกว่าจำได้มี2 คน เหมือนเป็นอาจารย์สอนเขาด้วย ก็ดีครับชีวิตทุกอย่างต้องเรียนรู้บางครั้งก็อาจจะเรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์ผู้มีความชำนาญอยู่ที่เรา เราไม่ด้อยค่าเขาเราต้องยกเขาเป็นปรมาจารย์สอนเรา แต่บางคน คนยุคนี้มันก็แปลกๆมันเปลี่ยนไปตามเวลาละครับโลกมันเปลี่ยน ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องบางครั้ง สอนกันไม่ได้แก่ไปแล้ว ไม่รู้เรื่องคนยุคนี้ไม่ใช่แต่ประสบการณ์เหนือกว่าเยอะ แล้วก็นำไปใช้ก็เกิดผลดีต่อชีวิตเรา ผู้มีประสบการณ์ส่วนมากพ่อแม่ หรือใครที่อาวุโสเขาจะรู้หนทางข้างหน้าไปได้ไกลกว่า แต่ถ้าเป็นคนยุคนี้จบด้านวิชาการจบอะไรมาแต่บางครั้งรู้เพียงแค่วิชาการ ตามคำนวณแต่ประสบการณ์กลับไม่สามารถจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในหนทางข้างหน้าของชีวิต เรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้อง นำมาใคร่ครวญแล้วก็วิเคราะห์ดูว่าประสบการณ์กับวิชาการมารวมกันเมื่อไหร่ก็เป็นหนึ่ง number one ได้ ครับในชีวิตของชิวปอก็ยังไม่จบแค่นี้ ในการที่ได้ทำก่อสร้างก็มีประสบการณ์ จากนั้น การก่อสร้างก็ยังมี ที่สมุทรสงครามแม่กลองนี่อีกเยอะบริเวณหน้าศาลากลาง ก็เป็นคนเทปูน บริษัทรับเหมาได้เทปูนซีเมนต์ถนนรอบนั้น20เซนหนา ก็มีความชำนาญอีกในการที่อยู่หน้าโม่ผสมปูนหรืออยู่หน้างาน คอยเหวี่ยงกระถังปูนต่อๆกันมารับเป็นช่วงๆแล้วก็เทแล้วก็เอา เครื่องสั่นให้มันแน่นขึ้นยกตะแกรงเหล็กให้อยู่ตรงกลางในระดับตามที่ออกแบบมา นั่นก็เป็นประสบการณ์อีกอันหนึ่ง ที่สามารถทำให้เป็นสิ่งดีต่อชีวิตก็คือรู้จักการคาดการณ์การคำนวณและการทำให้ถูกต้องตามแบบแผนที่คำนวณมาของช่าง แล้วยังมีโอกาส ไปทำงานก่อสร้าง อีกก็คือสร้างโรงเรียนไม้บริษัทประมูลโรงเรียนไม้ได้ก็รู้เรื่องการสร้างโรงเรียนไม้ เป็นไม้ซะส่วนใหญ่ตีฝ้าเพดานทำอะไร ก็ทำให้มีความชำนาญขึ้น นี่ก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะแสวงหาได้แต่ชีวิตของชิวปอก็ต้องทำก็เป็นการ ได้ทำในสิ่งที่ดีต่อชีวิต คือความรอบรู้หลากหลาย แล้วก็นำมาใช้กับประสบการณ์ชีวิตก็ให้กลายเป็นความอดทนอดกลั้นกับชีวิตและต่อสู้อย่างไม่ท้อถอยมาตลอด และเวลาก็ยังเปลี่ยนไปอีก ในชีวิตจากก่อสร้าง ก็มีประสบการณ์มากขึ้น ในชีวิตหลังจากนั้น พอประมาณสักปี อายุได้20แล้ว เพราะไม่ได้เรียนหนังสือแล้วชีวิตก็อยู่กับการทำงาน อะไรที่เขาทำก็ต้องทำให้ได้หมดนั่นคือการต่อสู้ของชีวิตคน จึงจะอยู่บนโลกชั่วคราวที่วันหนึ่งเราก็จากกันไปทุกคน ฉะนั้นสิ่งดี คำสอนของพ่อแม่ ยังก้องอยู่ในหูเขา จงซื่อสัตย์บาทหนึ่งก็อย่าเอาของเขา จนก็ต้องยอมจน เราจะจนยังไงแต่เราต้องเป็นคนสัตย์ซื่อ แล้วชีวิตเราจะรอดได้นะลูก นี่คือคำสอนของผู้เป็นบิดาบอกกับชิวปอตลอดแล้วชิวปอก็ไม่ได้อยู่ใกล้พ่อแม่ตอนเล็กๆก็ได้เรียนภาษาจีนแต่พอมาอยู่ กรุงเทพมาอยู่สมุทรสงครามแม่กลองไม่ได้เรียนแล้ว ครับก็เป็นเรื่องที่ ก็น่าเสียดายแต่ก็เป็นไปตามวิถีชีวิตสมัยเล็กๆเตี่ยก็จะสอนอีเออร์ซันเซอร์ เขาจำได้แล้วก็คำสอนนั้นก็เป็นสิ่งดีของการเริ่มต้นแม้แต่จะเพียงระยะไม่นานของชีวิต หลังจากนั้น ทางบริษัทก่อสร้างของญาติที่อาศัยอยู่ ก็ ก่อสร้าง โรงภาพยนตร์ ที่ ในจังหวัด สมุทรสงครามแม่กลอง ก็มีความรู้ในเรื่อง การก่อสร้างเพิ่มขึ้น หลังจากนั้นชีวิตก็ยังไม่มีอะไรที่จะแน่นอน การเวลาผ่านไป ร้านที่อยู่ริมน้ำ ที่อยู่ที่ขายข้าวสาร ก็เปลี่ยนไป ตรงนี้ก็ย้ายไปอยู่ตรงหน้าโรงพยาบาล ขยับไปอีกประมาณสัก2 กิโล ในตลาดนั่นแหละครับ เป็นตึก3 ห้อง อยู่ตรงข้ามประตูโรงพยาบาลเลย ที่ญาติที่เขาอาศัยอยู่ ก็เป็นตัวแทนเหล้าแม่โขงก็ยังเป็นอยู่ แล้วก็ยังเป็นตัวแทนรถยนต์สมัยนั้นก็คือ Mazda แล้วชิวปอก็ยังมีประสบการณ์จากการขับรถมาใช้ โดยที่เมื่อ สั่งซื้อรถเบิกรถจาก Mazda ก็คือกมลสุโกศลรู้สึกจะอยู่แถวเขตใกล้ๆวังบูรพา ก็จะมาขับรถกลับไปสมุทรสงคราม ก็จะได้เที่ยวละ 1,000 บาทจากบริษัท Mazda ให้ นั่นก็คือประสบการณ์รถ Family Mazda คันเล็กๆนะขับประจำ สมัยยุคนั้นมันก็มี Mazda 808 มีรถเก๋ง มีหลายอย่างครับ รถหลายรุ่น ก็เป็นผู้ขับกลับมาสมุทรสงครามทุกครั้ง ก็มาที่โชว์รูม ฉะนั้นที่บริษัทก่อสร้างตอนนั้นก็จะมีรถกระบะ Mazda จำได้ว่าสีแดงเขาบอกว่าเป็นสีแดง ก็ได้ใช้ และได้ขับรถกระบะเหมือนกัน ความที่คนเราดิ้นรน อยากได้อยากดี อยากมีชีวิตที่ดีเหมือนคนอื่นบ้าง แม้มีน้อยก็ทำน้อยตามตนเอง ก็อยากจะมีรถส่วนตัวสักคันหนึ่ง ก็เก็บเงินเก็บทอง ได้ 3,000 บาท ก็ไปดูรถคันหนึ่งที่เขาจอดทิ้งอยู่ มันมีสภาพก็คือ ในรถเต็มมีแต่ดิน แล้วก็ปลูกผักชี ปลูกต้นหอม เนี่ยจอดอยู่เป็นของทนายความ ก็ไปขอซื้อเขา เขาบอกจะเอาเหรอ เขาขายให้เป็นเศษเหล็กเอาไปเลย สมัยนั้น 1,500 ก็ถือว่าเยอะ ด้วยราคา 1,500 แล้วที่บริษัทก่อสร้างก็มี อู่ซ่อมรถของบริษัทเองเล็กๆ ก็ มีช่าง อยู่ 3-4 คนที่มีความรู้ในการซ่อมรถ พ่นสีรถ ก็ทำกันแบบสไตล์อู่ซ่อมรถของบริษัทนั่นแหละครับ หรือทั่วๆไป ก็เลยเอารถคันนี้เลยครับ มันเป็นรถสมัยโบราณ สงครามโลกครั้งที่2คือรถเฟียส 100D ที่มี ตาไฟเป็นลูกกลมๆใหญ่ๆ โอ้แต่ท่านผู้ฟังครับ รถมันหนาอย่างกระถังน้ำมัน200ลิตร เรียกว่าเอาค้อนไปทุบนี่ต้องใช้แรงเลยครับ แล้วก็ พอเวลานั้น ซ่อมเสร็จพ่นสีแดง อย่างดีเลยนะครับข้างในก็แต่งเบาะใหม่แล้วสมัยนั้นก็อยากเท่ ก็เปลี่ยนพวงมาลัยเป็นสปอร์ตก็ไปเอารถพวงมาลัยเก่าๆเลยครับเพราะอยู่อู่ซ่อมรถอะไรมันก็จับมาใส่เครื่องยนต์เปลี่ยนเพราะเครื่องเก่ามันใช้ไม่ได้แล้ว เพราะเป็นรถรุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่2ก็เอาเครื่องที่ทิ้งไว้หนึ่งที่เขาเปลี่ยนก็คือรถของบริษัททิ้งไปแล้วก็คือเครื่องดัตสัน 1,300 เอามาใส่ช่างก็ช่วยทำให้เพราะเราก็ไปนอนอยู่ที่นั่น เวลาทำก่อสร้างบางทีก็ไปนอนอยู่นั่นคุกกันอยู่ที่นั่นแหละครับ แล้วก็ซ่อมจนเสร็จ แล้วก็ เป็นเกียร์กระปุกสมัยนั้นก็หุ้มเบาะสมัยแล้วก็มีวิทยุมีขายในสมัยนั้นก็ถูกเพราะว่าคนที่เขาเอามาใช้เขาไม่ใช้เขามาซ่อมรถเขาก็ทิ้ง ก็เอามาซ่อมเป็นเครื่อง วิทยุที่มีทีวีจอเล็กๆประมาณ2นิ้วสี่เหลี่ยม ก็เอามาติดอยู่บนหลังคาตรงคนขับตรงที่กระจกส่องมองหลังนั่นเลยครับ ก็เป็นรถเท่ดีทันสมัยดีวัยรุ่นดี ก็กลายเป็นรถที่เอามาใช้งานได้แต่ก็จะไปใช้สมบุกสมบันมากก็จะพังนะแต่ก็ซ่อมอยู่ตลอดเพราะอยู่กับอู่อยู่กับช่างไงครับนี่ก็คือประสบการณ์ชีวิตอีกตอนหนึ่ง แล้วก็เวลาไปทำงานตอนนั้นก็เอารถคันนี้แหละครับไปตรวจงานไม่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเท่แล้วตอนนี้ขี่รถเก๋งแล้วคนเราก็แสวงหาสิ่งที่ตนเองอยากเป็นอยากได้ก็เป็นเรื่องไม่ผิดปกติแล้วครับ นั่นก็คือสังคมของมนุษย์ เวลาไปรับคนงานขากลับคนงานก็จะมายืนอยู่ข้างประตูมันจะมีที่วางเท้าเพราะเหล็กมันหนา ก็มายืนอยู่ข้างนี้2คนอยู่ข้างหนึ่ง2คนนั่งไอ้ตรงไฟตากลมๆนั้นได้อีกข้างละคนไปอย่างนี้แหละครับนั่งในรถก็ข้างหลัง3ข้างหน้าก็2แล้วครับ ก็รับคนงานกลับบ้านคนงานก็ชอบสนุกดีแทนที่จะนั่งรถกระบะขับก็มานั่งรถคันนี้ของหัวหน้างานก็คือเราที่เป็นคนคอยคุมคนงาน ช่วยกับหัวหน้าช่างใหญ่ นี่ก็เป็นประสบการณ์ที่อยากเล่า เพราะประสบการณ์ชีวิตทุกคนมีหลากหลายตอนมันอยู่ที่แคมป์คนงานเนี่ย เราเป็นคนจ่ายอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นตะปูก็ต้องจ่ายให้เหมาะสมไม่งั้นคนงานก็เอาไปชั่งกิโลขาย <laughs> ตะปูใหม่ๆก็เป็นเรื่องปกติแหละครับไม่ว่าจะเป็นเส้นลวดที่ตัดมาเพื่อจะผูกเหล็กเวลาผูกเสาผูกตะแกรง มันก็เป็นเรื่องของการทำงานที่รับหน้าที่ แล้วค่าแรงก็เพิ่มขึ้นเป็น36บาทยุคนั้นก็ถือว่าเยอะแล้ว36บาทตั้งแต่12บาทมาได้36 การใช้ชีวิตอยู่การก่อสร้าง ที่เล่าในตอน EP 4 นี้ ตั้งแต่ขับเรือหางยาวไม่เป็นจนเป็นขับเรือ2ตอน6ตอนมาแล้ว แล้วก็มาทำก่อสร้างมาขับรถทุกสิ่งทุกอย่าง คนเรามันก็มีเวลาดีกับเวลาไม่ดีเวลาโชคดีกับโชคร้ายมันก็มีมาตลอด เคยได้รถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมซูซูกิ แล้วมีอยู่วันหนึ่งช่างเทศบาล ก็ขายบัตรอีกเอารถเวสป้าสีฟ้าเขาบอกว่าเป็นอย่างรถสีฟ้า ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าออกรางวัลอีก ชิวปอเขาบอกว่าเขาซื้อ2ใบ จำไม่ได้ว่าตอนนั้นใบเท่าไหร่ ก็ถูกรางวัลนี้อีกได้รถเวสป้าอีกอ้าววันนี้ไปตรวจงานก็เท่อีกขี่รถเวสป้ารถฝรั่งนะเนี่ย ขับไปตรวจงานแต่ถ้าล้มลงไปในกองทรายที่กำลังทำถนน ยกขึ้นยากครับต้องคนงานมาช่วยเพราะมันหนักมากแต่เวลามันวิ่งอยู่บนถนนเรียบลาดยางเนี่ยโอ้โหมันยังกับนั่งพรมวิเศษ ก็ดีครับมันเป็นประสบการณ์ของชีวิตที่มีได้ทุกอย่างถ้าเราต้องการอยู่ที่การแสวงหา และเราอดทนที่จะหาสิ่งนั้นด้วยความตั้งใจแต่ต้องมาจากความถูกต้องและเหมาะสมไม่ผิด ในสิ่งที่ไม่ดี เป็นคนที่ต้องรักษาเป็นคนชอบธรรม1 บาทอย่าเอาของใครไม่มีอดตายซะดีกว่าคำสั่งสอนของพ่อยังอยู่ในโสตประสาทของเขา ครับเราเล่ามาถึงตอนนี้ก็สนุกนะครับก็ เราจบกันตอนนี้ใน EP นี้แล้วเราก็ฟังกันต่อยังมีเรื่องราวอีกมากมายไม่รู้ว่าจะเล่ากี่ตอนถึงจะจบแต่ก็อยากเล่าเพราะว่าจากประสบการณ์ของเขาที่เล่าให้ฟัง ที่ได้จำได้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีและนำมาใช้ก็เป็นพรแก่ชีวิตสวัสดีครับ